สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยฝ่าดวง สี่ลัคนาราศี ยิ่งทำบุญยิ่งได้ คลิปนี้นะคะเรียกว่าเป็นการเปิดดวงของท่านที่เกิดในสี่ลัคนาราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าขอพรแล้วจะเป็นจริง ร่ำรวยไม่มีหยุดหย่อนเลยนะคะ เรียกได้ว่าแต้มบุญสูงก็ได้ค่ะ ขอพรแล้วจะเป็นจริงดังที่ขอไว้ เรียกว่าเป็นดวงลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนท่านจะให้โชค ขอพรแล้วจะเป็นจริง คิดอะไรก็จะได้สมหวังดังใจ แต้มบุญสูงเลยนะคะ สำหรับสี่ลัคนาราศีได้แก่ ราศีแรก ท่านที่เกิดในราศีมังกร ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ และราศีสุดท้ายคือ ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ เรียกได้ว่ายิ่งทำยิ่งดีนะคะ เพราะจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถ้าอยากรู้ว่าจะมีต้องทำยังไงกันบ้าง ก็คอยมารับชมตามคลิปนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งสี่ราศีนี้มีเกณฑ์ร่ำรวยไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะคะ ขอให้ไปทำบุญค่ะ ตามที่ท่านสะดวก เพราะว่าช่วงนี้ดวงชะตาของพวกท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ แต้มบุญสูง ยิ่งทำบุญได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ จะเป็นการส่งเสริมช่วยดวงชะตาให้ปังยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแถมยังมีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักและเอ็นดู ช่วงนี้จึงขอพรอะไรแล้วมักจะเป็นจริง คิดอะไรก็จะได้สมหวังดังใจ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เรียกได้ว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าช่วงนี้มีแต่คนคอยให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ถือได้ว่าเป็นดวงที่ปังสุดๆเลยล่ะค่ะ ดวงแต้มบุญสูงอย่างนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญเพิ่มเติมเสริมดวงให้ยิ่งสูงขึ้นไปอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ลัคนาราศี เรียกได้ว่ารวยฝ่าดวง ยิ่งทำบุญยิ่งเห็นผลนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ